สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับทุกคนนี่วันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่กันนะครับบอกเลยว่าเพิ่งเลี้ยวเข้ามาเลยยังไม่ได้เก็บงานหรือล้างทำความสะอาดอะไรมากมาย แต่บอกเลยว่าคันนี้มาสวยจริงนะครับกับ Civic FC นั่นเองนะครับนี่เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับทุกคนก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะฮะคันนี้ก็สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับค่าตัวนะฮะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนแล้วบอกเลยว่าตัวนี้ยอดจัดคือค่อนข้างล้นล้นเหลือๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็คือแบบฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพเลยใครที่กำลังหาอยู่นะครับว่าอยากได้ Civic FC และเป็นสีขาวด้วยเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราพามาดูสภาพกันนะครับมาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับอย่างที่บอกรถเพิ่งมายังไม่ได้ล้างหรือเก็บงานอะไรมากแต่คือมาสวยจริงนะครับตัวนี้ก็กระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมมาแบบนี้นะครับสำหรับโฉมนี้นะฮะไฟด้านหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีตัดหมอกเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองแล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับล้อก็จะมาเป็นแบบล้อแม็กอัลลอยนะครับอันนี้ก็คือเดิมจากโรงงานของเขาเลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะครับเดิมมาจากโรงงานของเขาอยู่แล้วนะครับกับ Civic FC นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของด้านในกันด้วยนี่แล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับก็มี keyless มาเรียบร้อยนะครับเอามือสอดเข้าไปก็นี่ปลดล็อกได้เลยนะครับอ่ะให้ดูข้างในกันหน่อยนะครับนี่ข้างในคันนี้นะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะครับคอนโซลหน้าสีดำนะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เรียบร้อยนะครับรับสายวางสายต่อบลูทูธได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมี cruise control ด้วยเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่แล้วก็จะเป็นรุ่นที่สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วนั่นเองนะครับนี่เอียงหน้าหลังนะครับก็คือแบบใช้งานได้เต็มระบบนะครับโอ้โหเพิ่งมาจริงปะเนี่ยรถแบบมาสวยมากเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูข้างในกันด้วยนะครับว่าคันนี้เลขไมล์อยู่เท่าไหร่นะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันนะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับนี่ push start เลย เสียงเครื่องมาดีจัดๆอ่ะดูตรงหน้าปัดได้เลยนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์นะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหกสิบเก้า กิโลนั่นเองนะครับกับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ไมล์ก็ไม่ได้ถือว่าน้อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าราคามันอยู่แค่ ห้าเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะครับทุกคนใครที่โอเคเลขไมล์นี้กับราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับและอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของเรื่องสภาพรถนะครับทุกคนอย่างที่เราพาดูกันนี่คือแบบมันมาสวยมากจริงๆนะฮะเนี่ยพวงมาลัยยังไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างออปชันใช้ได้เต็มระบบหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมจอนะครับนี่ก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีกล้องหลังนะครับนี่กล้องถอยอ่ะลองถอยให้ดูนะครับนี่ก็ใช้งานได้เต็มระบบนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้ก็แอร์ออโต้ทุกอย่างมาเรียบร้อยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบแถวตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของเบรกตัวนี้ก็เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับโอ้โหอันนี้เท่จริงนะครับมีเบรกโฮด้วยนะครับใครที่ชอบออปชันประมาณนี้ FC คันนี้มีมาให้แล้วแล้วเดี๋ยวเราพาดู รอบคันกันอีกนิดนึงว่าสภาพเป็นยังไงใครสนใจก็แคปไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ทักมาที่ ไลน์ แอดโน้ตได้เลยนะครับ ที่ขึ้นด้านล่างนะครับ แอด โน้ตสตาร์คาร์ นะครับ at sign นะครับ N O T E S T A R นะครับ Note Star Car แอดมาได้เลย หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ใครสนใจรีบแคปรีบทักมาได้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันต่อครับ โอเคครับผมมาเดี๋ยวมาดูรอบคันกันหน่อยนะครับ ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมอะไรไงเนี่ยเดี๋ยวทักมาได้นะครับ นี่สีก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้อาจจะมีฝุ่นกันนิดหน่อยนะครับ อย่างที่เราบอกรถมันเพิ่งมานี่ แต่ว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ หน้าตาเขาก็หล่อเหลาเอาการนะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวแบบตัว C อย่างเงี้ยครับ ตามสไตล์ของ Civic อยู่แล้วสำหรับโฉม เอฟ ซี แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังมานะฮะสองจุดเรียบร้อยนะครับ กล้องก็อย่างที่เราพาดูกันด้านหน้าเมื่อกี้นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบ แล้วก็อ่ะมาฝั่งปีกซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ก็โอเคนะฮะ ล้อแม็กไม่ได้มีรอยอะไรเยอะมาก อาจจะมีอ่ะตรงนี้มีรอยนิดนึงนิดนึงนะฮะ ตามการใช้งานครับทุกคน แต่ว่าราคานี้ผมบอกเลยยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ ดูสภาพสีต่างๆ ก็ไม่มีตำหนิใหญ่ ๆ อะไรให้เห็นเลยนะครับ คือคันนี้รถมาแบบสวยมากจริง ๆ นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจย้ำกันอีกทีนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FC นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถแคปไว้นะครับ และทักโน้ตมาได้เลย เดี๋ยวมารับโปรโมชั่นดีๆกัน อยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมเครดิตแบบไหนออกได้บ้างนะครับ ก็ทักมาได้เลย เดี๋ยวมีโปรดีๆให้แน่นอน แล้วก็บอกว่าของที่ร้านเรานะครับ มีงบอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สามารถจองจัดจบไฟแนนซ์ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ใครสนใจก็แคปไว้แล้วก็ทักโน้ตมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปประมาณนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ